ฮะ อืม
ไม่ได้อะไรเลยเมื่อ ที่ห้าผม
2 วันพี่ วันที่สองวันที่สามวันที่ห้ามึงเนี่ย ฮะ แซ่บ แบบมันหวาน พี่เคยกินหรอวะ
แล้วบอกมันแซ่บ มันคล้ายๆกับ พ่อบ้านเขา
แต่มันใหญ่กว่าไงเนี่ยอะไรกว่า ฮะ
ร้านโลหะก็ได้ใกล้
โอ้สุด
เหมือนเขาวิวัฒนาการ เขาบอกจริงหรือเขาคิด
มันบันทึกได้
แต่ว่าพี่เนี่ยพี่ไปเบิ่งแล้วในโรบินสันมันก็
หายากกว่า
ตอนนั้นพี่ไปเบิ่งแล้วมันเป็นเหลืออันเดียว
เออ
ก็จะได้เอาสิ เดี๋ยวจะให้มันเบิ่งให้ ว่ามีบ่ แต่ตอนนั้นพี่ซื้อมัน200 กว่าบาทเลย
เออ แพงกว่าไอโฟนอีก แพงกว่าไอโฟนมันหายาก
ซื้ออยู่โรบินสันวะ
เอาเรื่องเลย ไกลเติบ
ชื่นเวลาท่านขับรถก็จะรู้สึกผ่อนคลาย ไม่หงุดหงิดทั้งตัวท่านและครอบครัวแต่รู้สึกสดชื่นครับ เชิญนะครับเดี๋ยวต้องหอมกับประกาศคูปองละ20 บาทเจลหอมก็มีนะครับ
หอมเร็ว
ท่านจะเข้าห้องน้ำเปิดประตูห้องน้ำ
แม่น ใส่ห้องน้ำ
20 บาท